สวัสดีค่ะนักเรียน หัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว หรือเราจะได้ยินเขาเรียกว่า polar form นั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูมีจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi เราสามารถเขียนได้ในรูปของขั้วอันดับ เอ บี และเขียนกราฟได้ดังรูปนี้ นักเรียนจะพบว่า โอ แซด ตัวนี้ค่ะ แทนด้วยสัญลักษณ์ R นะคะ เราจะเรียก R ตัวนี้ค่ะว่าขนาดของ โอ แซด หรือเป็นรัศมีนั่นเอง และเราพบว่าขนาดของขนาดของ Z เนี่ยค่ะ หรือค่าสัมบูรณ์ของ Z ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่สองของ A กำลังสองบวก B กำลังสองตัวนี้นะคะ แทนล่ะคะนักเรียนคือข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดใช่ไหมคะ ข้ามคือ B ลูกชิดคือ A เพราะหนูก็จะได้ว่า tan น่ะเท่ากับ B ส่วน A sin ข้ามฉากลูก ข้ามคือ B ฉากคือ R ก็จะกลายเป็น sin เท่ากับ B ส่วน R ค่ะ แต่ทีนี้นักเรียนจะเห็นเนาะว่าตรงนี้คือ sin เท่ากับ B ส่วน R คุณครูย้าย B ย้าย R เนี่ยมาทางซ้ายมือลูก คุณครูก็จะได้ว่า B เท่ากับ R sin เซตาทำนองเดียวกันค่ะ cos เซตาคือชิดฉากลูก ก็คือ A ส่วน R ค่ะ แล้วก็ย้าย R มาทางซ้ายมือค่ะ ก็จะกลายเป็น A เท่ากับ R cos เซตาทีนี้เราก็จะรู้ว่าเจ้า z ตัวนี้ลูกจำนวนเชิงซ้อนใดๆเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ a บวก bi เห็นไหมคะ เราแทนค่า a ตัวนี้ลูกด้วยคำว่า r cos เซตาแล้วเราแทนค่า b อะค่ะ ด้วยคำว่า r sin เซตาแล้วนักเรียนอย่าลืมนะว่าเขามี i อยู่ด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ มี i หนูก็เขียน i แทนเข้าไป เราก็จะพบว่าคุณครูดึง r ออกมาข้างนอกลูกเห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็น r cos เซตาบวกกับ sin เซตา i แต่ว่าเขาจะนิยมเอา i ตรงนี้มาไว้ข้างหน้า เหตุผลเพราะเดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นแบบเซตา i นะคะสามสิบองศา i อะไรเงี้ย คือเดี๋ยวจะงง ดังนั้นเราจะเอา i ตัวนี้ค่ะมาไว้ข้างหน้าแทนนะคะ หนูก็จะพบว่าถ้านักเรียนนะคะมีจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ใดๆก็ตาม หนูก็สามารถเขียนเขาในรูปของ r cos เซตาบวก i sin เซตาเราเรียกตัวนี้ค่ะลูกว่า polar form ค่ะ หรือเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วค่ะนะคะ แล้วเราเรียกเซตาค่ะลูกว่า argument นะคะของจำนวนเชิงซ้อนค่ะ เวลาเขียนน่ะมันเขียนได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเนี่ยคือเขียนในรูปอย่างง่าย มุมที่ใช้อ่ะไม่เกินสามร้อยหกสิบองศา แต่แบบที่สองเขาเรียกว่าแบบทั่วไปค่ะ มุมที่นักเรียนใช้อ่ะมันจะเกินเอ่อมันจะหมุนเกินหนึ่งรอบ ดูดีๆนะ r cos theta บวก i sin theta เรียกว่า polar form หรือจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วค่ะ ถ้าเราเขียน cos เซตาบวก สอง เค พาย คำว่า สอง เค พายเนี่ยลูกมันหมายความว่าหนูหมุนเกินหนึ่งรอบอะ นึกออกไหมคะถ้าอันเนี้ยมันใช้ปกติใช่ปะแต่ถ้าหนูหมุนเกินหนึ่งรอบอะมันก็จะกลายเป็น สอง เค พายนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะบวก i sin เซตาบวก สอง เค พายเมื่อ k อ่ะเป็นจำนวน เต็มใดๆค่ะ นะคะ ยกตัวอย่างนะคะเช่นคุณครูอยากให้เขียนนะคะจำนวนเชิงซ้อนสองบวก สอง ไอ ในรูปของเชิงขั้ว เราก็จะเริ่มต้นดูว่าจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ค่ะมันคือคู่อันดับสอง สอง ซึ่งเราสามารถเขียนนะคะการหาเชิงขั้วเนี่ยมันจะต้องทำด้วยกันทั้งหมดสองขั้นตอนด้วยกันคือหนึ่งค่ะนักเรียนจะต้องหาอะไรคะหา r ออกมาให้ได้ค่ะ สองนักเรียนจะต้องหาเซตาออกมาให้ได้ค่ะ ก็จะสามารถเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วได้ ดังนั้นเริ่มจาก r ก่อนค่ะคือรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะเป็นรากที่สองของแปด ก็คือสองรูทสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็มาหาเซตาใช่ไหมคะหนูก็จะพบก่อนอันดับแรกคือจะเห็นว่ามันคือ r cos เซตาบวก i sin เซตา เราก็ได้ r มาละแต่เรายังไม่มีเซตาค่ะ เราก็เริ่มจากอะไรเราเริ่มจากพิจารณาสอง สองตัวนี้ค่ะ ว่าเขาอะเป็นบวกกับบวกลูกอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง จากนั้นเราก็พบว่า tan เซตามันคือ b ส่วน a หนูก็จะพบว่า tan น่ะคือคู่อันดับสอง สองก็คือเป็นเท่าไหร่คะ เซตามันอยู่ quadrant หนึ่งใช่ไหมนะคะลูกก็จะกลายเป็น สองส่วนสอง ก็คือ tan เป็นหนึ่งอะ tan อะไรได้หนึ่งลูก tan สี่สิบห้าองศาใช่ไหมคะคือพายส่วนสี่นั่นเองเอาตรีโกณกลับมาให้หมดลูก <laughs> จะได้ใช้ตรีโกณนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า r cos เซตาบวก i sin เซตาเวลาเขียนเขียนได้สองแบบแบบที่หนึ่งคือแบบนี้เลยค่ะสองรูทสองค่ะ cos พายส่วนสี่บวก i sin พายส่วนสี่ค่ะกับแบบที่สองคือรูปทั่วไปใช่ไหมคะก็คือสองรูทสองเขียนเหมือนเดิมค่ะแค่หนูบวก สอง เค พายอะลูกนะคะบวก i sin นะคะพายส่วนสี่บวก สอง เค พายเมื่อ k เป็นจำนวนเต็มค่ะ นี่คือการเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วค่ะแค่นี้เองจบนะคะต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะอยู่ในเอกสารนักเรียนนะ ครูอยากได้รูทสามลบ i ลูกอันดับแรกก็คือดูก่อนเนาะว่าเขาคือรูทสามกับลบหนึ่ง นะคะจากนั้นหา r ค่ะก็เป็นสามบวกหนึ่งเป็นรูทสี่ก็คือสองนั่นเองนะคะได้ r ละต่อไปก็เขียนมาก่อนว่าสอง cos เซตาบวก i sin เซตาถัดไปคือหาเซตาใช่ไหมคะก็หาจากอะไรคะเราบอกว่า เอ บี ของเราอ่ะคือบวกลบ บวกลบอ่ะจะอยู่ quadrant สี่ พออยู่ quadrant สี่อ่ะนักเรียนหา tan ค่ะ tan คือ b ส่วน a ใช่ไหม b คือลบหนึ่งส่วนอะไรคะส่วนรูทสาม tan อะไรได้หนึ่งส่วนรูทสามลูก tan เท่าไหร่ นะคะเราพบว่าตัวเราอ่ะ คือ tan สามสิบนั่นเอง แต่ว่าเป็น tan สามสิบที่ตกอยู่ใน quadrant สี่นึกออกใช่ไหมคะ พอเป็น tan สามสิบที่ตกอยู่ใน quadrant สี่หนูก็พบว่า มุมของหนูคือ สิบเอ็ด พายส่วนหกลูก หนูก็จะได้ว่าเซตามันคือ สิบเอ็ด พายส่วนหกไม่ใช่พายส่วนหกนะ ต้องเป็น สิบเอ็ด พายส่วนหกเพราะอยู่ใน quadrant สี่นั่นเองค่ะ ก็เลยกลายเป็น สิบเอ็ด พายส่วนหกค่ะ นะคะ เซตของเราคือ r cos เซตาบวก i sin เซตาหนูก็จะกลายเป็นสอง cos สิบเอ็ด พายส่วนหกบวกกับ i sin สิบเอ็ด พายส่วนหกค่ะ รูปทั่วไปก็จะแค่บวกอะไรเข้าไปคะ บวก สอง เค พาย ก็จบ นะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ นักเรียนคะ ข้อนี้ในโจทย์ของนักเรียนมันจะเป็นลบ i นะ ให้หนูแก้โจทย์นะคะ เป็นลบหนึ่งบวกรูทสาม i ค่ะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย คือลบหนึ่งกับรูทสาม หนูได้ r เป็นสี่ใช่ไหมคะ ก็คือสองนั่นเองเนาะ จากนั้นทำเป็นเหมือนเดิมค่ะ r cos เซตาบวก i sin เซตาก็คือสอง cos เซตาบวก i sin เซตาหาเซตาค่ะ เราพบว่าเซตาของเราเนี่ยมันคือลบหนึ่งลบบวกลูกอยู่ quadrant สอง พออยู่ quadrant สองเราก็จะหาค่า tan ค่ะ tan คืออะไรคะ tan คือ y ส่วน x หรือ b ส่วน a root สามส่วนลบหนึ่งค่ะ จะกลายเป็นลบ root สาม tan อะไรที่ root สาม tan สามสิบเป็นหนึ่งส่วน root สาม tan หกสิบลูกเป็น root สามแต่เป็นหกสิบที่อยู่ใน quadrant สองอ่ะ นึกออกใช่ไหมคะ เป็นหกสิบที่อยู่ใน quadrant สองอ่ะ หนูก็จะกลายเป็น หาค่ามุมหกสิบคือพายส่วนสามอยู่ quadrant หนึ่งถ้าอยู่ quadrant สองก็เรียกว่าสองพายส่วนสามค่ะ หนูก็จะได้เซตาออกมาลูกว่าเป็นสองพายส่วนสามนั่นเอง ดังนั้นจำนวนเชิงซ้อนของเราเขียนเป็นจำนวนเชิงขั้วก็คือเอาบรรทัดนี้ลูกเขียนมาลงมานะคะก็จะกลายเป็นสอง cos สองพายส่วนสามบวก i sin สองพายส่วนสาม อันนี้คุณครูไม่เขียนรูปทั่วไปนะ เพราะว่ามันไม่พอ อ่ะต่อไปค่ะ อันนี้คือลบสี่ลบสี่ root สาม i เหมือนเดิมเลยค่ะลูก step ก็คือหาดูค่ะว่า r เป็นเท่าไหร่ หนูก็พบว่ามันคือ r ออกมาเป็น แปด ค่ะ หนูก็จะกลายเป็นแปด cos เซตาบวก i sin เซตา step ถัดไปคืออะไรคะ หนูดูว่าเขาอยู่ quadrant สามค่ะ ลบลบค่ะ รู้ว่าลบลบอยู่ quadrant สามหา tan ค่ะ tan คือ y ส่วน x นะคะ b ส่วน a นะลูกจำไว้นะ ลบสี่ root สามส่วนด้วยลบสี่ หนูก็จะกลายเป็น root สามค่ะ tan เป็นลบนะคะ tan เป็นบวกอยู่ quadrant สาม อยู่ quadrant สาม tan ที่เป็น root สามคือ tan เอ่อ พายส่วนอะไรคะ พายส่วนสามคือหกสิบองศาค่ะ หนูก็จะกลายเป็นสี่พายส่วนสามเพราะมันอยู่ quadrant อะไรคะ อยู่ quadrant สามมาลูก นะคะ ข้อนี้ก็จะต้องตอบคุณครูว่าสี่พายส่วนสามนะ เหมือนเดิมนะ ก็คือเอาบรรทัดนี้ลงมาเขียน นี่คือเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วค่ะ นะคะ ก็จะกลายเป็นแปด cos สี่พายส่วนสามบวก i sin สี่พายส่วนสามถ้าเขียนในรูปทั่วไปก็แค่บวกอะไรเข้าไปคะ บวก สอง เค พาย อ่ะทีนี้มาดูเพิ่มเติมนะคะคือเขาอ่ะจะไม่นิยมนะลูกไม่นิยมให้ข้างหน้าตรงนี้เป็นลบค่ะเหตุผลเพราะเดี๋ยวเรื่องถัดไปมันต้องเอาไปใช้สูตรค่ะนักเรียนดังนั้นเขาจะเปลี่ยนมุมมาลูกเปลี่ยนมุมอะค่ะ ให้เป็นคือเราต้องทราบก่อนว่าตรงนี้เป็นลบเนี่ยตรงนี้เป็นลบเนี่ย เรารู้ว่า cos ลบเซตามันคือ cos เซตาคือตัวเดียวกัน cos ลบเซตานะคะแล้วรู้ว่า sin ของลบเซตาก็คือลบ sin เซตา ดังนั้นนะถ้าคุณครูมีสาม cos ยี่สิบลบ i sin ยี่สิบ เนี่ยค่ะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าเซตาหนูอยู่ quadrant หนึ่งใช่ไหมยี่สิบองศา แต่ว่า quadrant หนึ่งมันเป็นบวกบวก quadrant สี่มันเป็น เอ่อ x เป็นบวก y เป็นลบบวกลบเพราะฉะนั้นนะคุณครูสามารถเขียนตัวนี้ค่ะให้เป็น cos ลบยี่สิบค่ะคือตัว quadrant นี้แล้วก็บวกกับ i sin ลบยี่สิบหนูสังเกตนะตรงนี้ก้อนเนี้ย ก้อนนี้ทั้งก้อนนะจริงๆแล้วมันก็คือลบนั่นเองลบ sin ยี่สิบอะค่ะ ข้อก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยต่อให้มันเป็น quadrant สี่ติดลบอะแต่มันก็ยังเป็นอะไรเหมือนเดิมค่ะเป็นบวกค่ะค่าเป็นบวก ดังนั้นนะมันก็เลยเขียนแบบนี้ได้แล้วก็ตรงกลางอะ ก็ยังเป็นบวกค่ะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสาม cos ลบยี่สิบบวก i sin ลบยี่สิบหรือถ้านักเรียนไม่ใช้แบบนี้นักเรียนใช้หมุนเต็มอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ชึ้งอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะพบว่าหนูเป็น สามร้อยหกสิบลบออกยี่สิบเป็นสามร้อยสี่สิบองศา ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะอันนี้ไม่มีในชีตนะคะถ้าคุณครูมีสอง cos พายส่วนหกบวก i sin พายส่วนหกแต่ว่าเขาอยากให้หนูเขียนกลับมาในรูปของ a บวก bi อะค่ะ หนูจะทำยังไงนี่ง่ายมากเลยค่ะหนูแค่แทนค่าลงไป พายส่วนหกคือสามสิบใช่ไหมคะ cos สามสิบเป็นรูทสามส่วนสองค่ะ sin สามสิบเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็ออกมาเป็นอะไรคะเป็น รูทสามบวก i เห็นไหมคะเขียนกลับกันได้ค่ะ นะคะหรือเขาให้หก cos สี่พายส่วนสามบวก i sin สี่พายส่วนสาม สี่พายส่วนสามเรื่องสำคัญของเรื่องนี้คือตรีโกณนะลูก <laughs> เอาตรีโกณกลับมาส่วนสามคือเท่าไหร่คะคือหกสิบเนาะเพราะฉะนั้นนะเป็นหกสิบที่สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เท่าไหร่ สี่คือพายบวกกับพายส่วนสามตก quadrant สามใช่ไหม พอตก quadrant สามอ่ะ เห็นไหมคะมันตก quadrant สามมันลบสี่พายส่วนสี่อ่ะมันก็จะเป็นลบลบ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นลบลบ นักเรียนต้องกลับไปจำนะลูกคุณครูรู้ว่ามันผ่านมาแล้วแต่มันต้องใช้อ่ะนะคะหนูก็จะกลายเป็นนะคะลบสามลบรูทสาม i สรุปแล้วนะคะจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วค่ะ ก็คือหนูต้องทำนะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้ให้อยู่ในรูปของ r cos theta บวก i sin theta ค่ะนักเรียนทำได้นะคะ อ่าสำหรับหัวข้อนี้จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ